สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot โอเคเอาพลังงานบวกมาให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นราศีต่อมานะคะ เป็นราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ธนูนะคะ ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับธนู รวมถึงชาวส่องนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สามารถมาชมคลิปนี้มาส่องได้ มาเอาพลังงานได้นะคะ ทีนี้พลังงานนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอยู่ในช่วงตุลาหรือบางคนอาจจะเกิดหลังจากนี้ก็ได้ ทีนี้ทุกคลิปเนี่ยเป็นพลังงาน energy random และเป็นโดยรวมของหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงหรือเจาะจงอยู่ที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ ถ้าตรงจะต้องเป็นการดูส่วนตัว ซึ่งสามารถทักมาสอบถามจองคิวได้นะคะ มาจองคิวดูได้ ของใครจะมีทั้งโปรหลักแล้วก็โปรเสริมนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของในคลิปราศีธนูในเซตรอบนี้มีไพ่ passion มีพลังงานของ passion ตรงนี้ที่ธนูตรงนี้คุณอาจจะมี passion ธนูบางท่านตรงนี้อาจจะมีดูความรู้สึกที่มี passion กับใครบางคนมากๆ Allow your heart and soul to sing with joy นะคะ เป็นความรู้สึกของการที่คนคนหนึ่งพิเศษหรือดึงดูดหรือว่าทำให้เรารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างมหาศาลมากๆ มี passion ต่อกันมากๆ แบบนี้ได้นะคะ ทีนี้บางคนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่มีไพ่นี้สำหรับบางท่านทำให้ไพ่รวมมีพลังงานบางอย่างของไพ่ความคิดมากกังวลอยู่ตรงนี้ด้วย พลังงานนี้มี unrequited love unrequited love ตรงนี้เป็นไพ่ที่มีความหมายที่เป็นความขยายความเป็นภาษาอังกฤษว่า there is not enough attraction or chemistry to keep this relationship going พลังงานตรงนี้มีธนูบางท่านที่อาจจะมีสถานการณ์ลิงก์กับไพ่นี้ เช่น ความรักเพิ่งมีประเด็นอะไรบางอย่างมาทำให้มีความแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มัน keep กับใครบางคนต่อได้ยาก หรือพลังงานไพ่เนี้ยมันเป็นบางคนด้วยที่มีพลังงานที่ลักษณะที่เช่น คนที่คุยกันแต่ยังไม่ถึงขั้นได้คบกัน หรือยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบว่า สามารถพูดได้เต็มปากหรือมี commitment อะไรแบบนี้นะคะ พลังงานแบบนี้ก็สามารถขึ้นได้ในไพ่ลักษณะนี้เช่นเดียวกัน นะมันเป็นพลังงานของการรอจังหวะของหลาย ๆ อย่างด้วยทั้งเคมีทั้งจังหวะทั้งอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่มันอยู่ในช่วงที่สามารถทำให้ relationship เนี่ยมันเป็นจริงและเขาเรียกว่าสามารถที่รู้สึกว่ามัน real รู้สึกว่ามันจริงได้มากกว่านี้นะคะ มันมีพลังงานของคนบางคนที่อาจจะรู้สึกแบบนี้อยู่ หรือบางทีอาจจะเจอเรื่องแบบนี้มาได้ พลังงานตรงนี้เนี่ยต่อจากไพ่เมื่อกี้เลย พลังงานลักษณะ Unrequited Love กับ Children เนี่ย มันเป็นพลังงานที่มี meaning เกาะต่อกันก็คือว่า ความรักที่มันยังไม่ balance หรือยังไม่ลงตัวมากพอนะคะ Children หมายถึงพลังงานลักษณะนั้นด้วย แต่ Children สำหรับบาง energy ธนูบาง energy อาจจะเกี่ยวข้องกับรักที่แบบมีความต่างกันในลักษณะต่างวัยได้ หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้ หรือลักษณะของเด็กที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตรักของพวกคุณได้สำหรับบาง energy นะคะ ทีนี้ตรงนี้ไพ่พลังงานตรงนี้มีลักษณะที่เป็น romantic feeling ด้วย มีพลังงานของคนที่มีความรู้สึกโรแมนติกอยู่ในหัวใจ ชาวธนูตรงนี้อาจจะมีใครตรงนี้ที่แบบว่า มีความโรแมนติกกับใคร มีความรักหรือมีความรู้สึกที่มีความเสน่หากับใครอยู่ในปัจจุบันนี้ ทีนี้ตรงนี้มาดูกันว่าพลังงานไพ่รวมเป็นอย่างไร ไพ่รวมตรงนี้มีไพ่ธนูขึ้นมาด้วยนะคะมีไพ่ธนูขึ้นมาด้วย มีไพ่ใหญ่ทั้งหมดอยู่ประมาณ 1 ใบ 2 ใบ 3 ใบ ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ The World The World นะคะ บางคนตรงนี้คือพลังงานของความสมบูรณ์ในความรักตรงนี้ของธนูมีอยู่นะ เพราะว่าไพ่ประกอบด้านข้างของคุณเป็นไพ่ที่ดีด้วย แล้วก็ The World เนี่ยเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่สามารถที่จะเกี่ยวข้องกับพลังงานต่างชาติต่างภาษาได้ ธนูสามารถคบกับต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ต่างวัฒนธรรมต่างที่อยู่ต่างดินแดนได้ อยู่กันเขาเรียกว่ามาจากคนละที่ คนละ nature หรือว่าคนละประเทศ หรือข้ามน้ำข้ามทะเลเพราะอะไร ไพ่ตรงนี้นอกจากจะเป็น The World แล้วยังมี Temperance Temperance เนี่ยหมายถึงไพ่ธนูด้วยเช่นเดียวกัน แต่ Temperance เนี่ยมันหมายถึงอีกนัยหนึ่งก็คือว่าความรักตรงนี้หลาย ๆ ท่านตรงนี้จะต้องมีการทดสอบ หรือหา balance ในความรัก อย่างเช่นถ้าสมมติใครที่คุยคุยกันอยู่ พยายามหาจุดกึ่งกลางหรือหาจุด balance ให้ลงตัวกันให้ได้ หรือพยายามทดลองหรือว่าศึกษาหรือว่าเหมือนแบบหาสมดุลบางอย่างของความสัมพันธ์ แล้วก็ไพ่ตรงนี้ Temperance เนี่ยเมื่อขึ้นในลักษณะที่เป็นชาร์ตอยู่ใน energy เดียวกันที่มีไพ่ The World ด้วย และมากับ Chariot พลังงานตรงนี้ธนูบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือเดือนกรกฎก็ได้ เดือนกรกฎาก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือเมื่อไพ่สามใบนี้มาอยู่ในชาร์ตเดียวกันแบบนี้ Chariot Temperance และ The World Chariot Temperance และ The World ขึ้นอยู่ในชาร์ตเดียวกันแบบนี้บอกเลยว่าธนูตรงนี้บางท่านมีเกณฑ์ในลักษณะที่โยกย้าย ชีพจรลงเท้า การเดินทาง หรือเป็นลักษณะการ move หรือการย้ายถิ่นฐานหรือย้ายที่ ที่เป็นลักษณะที่แบบอาจจะไกล ไม่ใช่แค่จังหวัดที่แบบกรุงเทพข้ามไปจังหวัดใกล้ๆอย่างนี้ไม่ใช่ คือนะคะมันอาจจะมีพลังงานที่มากกว่านั้น เพราะมันเป็นไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลย และไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ลักษณะของการเดินทางที่แบบมีแง่การเดินทางใหญ่อยู่รออยู่สำหรับธนูหลายๆท่านตรงนี้นะคะ อาจจะลิงก์กับพลังงาน3ใบนี้ได้ เพราะอะไรนอกจากนี้มันยังมีไพ่6ดาบด้วยอะ6ดาบมากับไพ่ The World Temperance Chariot ขนาดนี้ บอกเลยว่าเกณฑ์การเดินทางหรือเกณฑ์การ move ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศชัดมากๆสำหรับธนูในคลิป Energy รอบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้ก็มีไพ่ลักษณะนี้ อย่างเมื่อกี้ไพ่ The World มีไพ่ประกอบอยู่ตรงนี้ก็คือ8เหรียญ1เหรียญ เป็นไพ่ที่ดี ไพ่ของการที่ธนูบางท่านตรงนี้มีความเขาเรียกว่าบางคนตรงนี้ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีคือมันมีลักษณะของการรอการเริ่มต้น หรือบางคนมีการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เหมือนกับเป็นจังหวะที่ว่า มีใครบางคนตรงนี้ที่เขามีความจริงจังหรือมีการที่แบบว่าเหมือนมี plan หรือมีอะไรบางอย่างที่แบบอยากจะทำอะไรบางอย่างให้มันจริงจังอยู่ตรงนี้สำหรับบางคนนะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับลักษณะของความสัมพันธ์แบบนี้หรือดีลกับใครแล้วอาจจะมีลักษณะนี้ได้ หรือมีความสัมพันธ์ที่ว่าเขาเรียกว่ามีใครบางคนตรงนี้รอการเริ่มต้นที่ชัดเจนหรือจับต้องหรือจริงจังได้อยู่ตรงนี้นะคะมีความเป็นเขาเรียกว่าไพ่ตรงนี้มีไพ่สี่เหรียญด้วย มีพลังงานของความที่สถานการณ์บางคนอาจจะมีความรักที่แบบเป็นความรักที่คุณและเขามี passion และความรู้สึกเป็นของกันและกันมากๆไพ่ตรงนี้บางคนอาจจะมีพลังงานของความที่ว่าเหมือนความรักเนี่ย ไพ่ตรงนี้มีไพ่ติดกับ Temperance 5เหรียญเนี่ย ก็อาจจะเป็นพลังงานของความรักที่ถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าชีวิตสถานการณ์ความรักยังขาดขาดเกินเกินอยู่ หรือว่ามันยังเป็นพลังงานที่แบบ ยังไม่ลงตัว ขอให้พยายามหา balance หรือหาสมดุลให้เจอ โดยเฉพาะสมดุลหรือ balance จากตัวเองมาก่อนเลย เป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือมันมีพลังงานของความที่มีใครตรงนี้ที่ธนูบางท่านตรงนี้ อาจจะมีพลังงานของความคิดกังวลคิดลบหรือว่าคิด negative หรือว่ามีความคิดมากได้ในเรื่องของความรักสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆให้มันแบบว่าผ่านไปไปทีละ step นะคะ ไพ่ตรงนี้มีไพ่ Queen ถือถ้วยบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ นะคะ ทีนี้ตรงนี้ไพ่พลังงานเนี้ยมีไพ่ในกองไพ่6ถ้วยนะคะ6ถ้วยแล้วก็มีพลังงานลักษณะที่เป็นแบบนี้ด้วย พลังงานตรงนี้ธนูบางท่านก็ให้ดูดีๆว่ามีอะไรที่วนเวียนหรือเปล่า เขาเรียกว่าคนที่แบบว่าบางคนธนูอาจจะมีอะไรที่วนเวียนหรืออะไรบางอย่างเก่าๆพยายามที่จะวนเวียนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูให้ดีนะคะว่าเข้ามาเป็นลักษณะในแง่ไหน ทีนี้ตรงนี้มาดูไพ่ข้อความกันว่าไพ่ข้อความเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่พลังงานใบแรก มีไพ่นี้เลย I'm planning to take action soon มีใครบางคนตรงนี้เขาต้องการที่จะอยาก take action อะไรบางอย่าง ที่มันเป็นรูปธรรมหรือเป็นรูปเป็นร่าง ตรงนี้พลังงานตรงนี้มีไพ่ I'm struggling to let go of the 3D world พลังงานของบางคนตรงนี้ อาจจะต้องผ่านช่วงบางอย่างของชีวิตไป หรือว่ามันเป็นไซเคิลหนึ่งของชีวิตนะคะ 3D world ผ่านไซเคิลของชีวิตหรือผ่านจังหวะของชีวิตในแต่ละช่วงไป ถ้าใครที่ยังความรักรู้สึกยังไม่ลงตัวนะคะ ทีนี้ก็ไพ่ใบสุดท้าย I'm scared it's too risky บางคนเนี่ยอาจจะมีความกลัว ความประหม่า ความกังวล ความไม่พร้อม หรือความที่เหมือนคล้ายๆกับคนที่ว่ามันมีพลังงานนี้อยู่ มันเลยทำให้ในสถานการณ์ก่อนหน้านี้ หรือรวมถึงใกล้ๆกับปัจจุบันเนี่ยมันมีบางอย่างที่รอจังหวะหรืออะไรบางอย่างแล้วคือมันมีความที่เขามีพลังงานความคิดแบบนี้อยู่ในหัว มันเลยทำให้บางอย่างมันมีการที่คิดมาก คิดกังวลหรือว่าคิดในลักษณะของความที่บางคนตรงนี้ธนูมีความที่มีความรู้สึกคิดลบหรือคิดแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าทุกข์ได้ในความรักนะคะสำหรับบางคนก็ไม่เป็นไร ถ้าใครตรงนี้มันอาจจะเป็นพลังงานของตัวคนเหล่านั้นได้ที่เขาเกี่ยวกับคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้สำหรับบางท่านเป็นไวเวอร์ซ่าก็อะไรก็ตามแต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกลัวนะในเรื่องของความรักมันมีจังหวะของมันแล้วก็ทุกอย่างนะคะทุกๆอย่างมันมีเหตุผลของมันทั้งนั้นในการเกิดทุกๆสถานการณ์นะคะยังไงก็ให้กำลังใจทุกคนมากๆแล้วก็เดี๋ยวใครเอาพลังงานบวกมาส่งให้อีกแล้วก็รอติดตามในคลิปของราศีอื่นๆด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะยังไงก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะรวมถึงคลิปอื่นๆด้วยนะคะเดี๋ยวจบ12ราศีแล้วก็จะพยายามทยอยคลิปอื่นๆให้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย